สวัสดีทุกๆคนนะคะ อันนี้จะมาซอย คุณพี่จะมาซอยข้างข้างหลังทุยๆหัวแบนมาก เดี๋ยวเราจะทำให้ทุยดันทุยๆนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่เปิดใช้เหน็บเหรอ
เออดีไหม
ใช้เหน็บ เหน็บก็ดีเปิดเปิดก็เท่ดิ เปิดก็ไม่น่าเกลียด
คือแล้วพอนั้นยาวมันมันเข้า
เอาจอน
มันพอนั้นมันเข้าหูเนี่ยมันคันนะ
แหมมันไม่ได้มาขนาดนั้นเดือนละเดือนละครั้ง
โอ้ยเดือนละครั้งไม่ไหวละเออเอาเอาเอาท่านว่าเอายังเก้าเนี่ย
เออ เออ เอาเอาเหน็บเอาเหน็บเงี้ยนะเอาเหน็บอย่างเงี้ยโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน
เออเนี่ย
อันหลังเราจะทำทุยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน วันนี้ยังอยู่ชุดไอ้นี่อยู่เลย แม่บ้านอยู่เลย
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนะ
งานเยอะชอบสะอาดไง
อืม
คนชอบสะอาดไม่มีวันพักหรอก บ้านต้องมองมาเลี่ยมหมดอ่ะ อืมน่าถูกใจ
ฉันตอนนี้ไม่ได้เข้าไร่ไง
เหรอ
ดูทำให้คนแก่เสร็จค่ะก็บอกเออไปเถอะแดดมันยังไม่ร้อน
โอเค
นั่นก็กลัวแดดร้อนอย่างเดียว
อืม
บอกแม่สังก้อนฉันไปยืนตากแดดไปนอนวันฉันยังยืนได้อะ
ไม่ใช่ คือคนคนแก่ละห่วงไปหมด
เออเขาบอกไปไหน
เขาจะห่วงไปหมด
ไปไหนแล้วมึงทำเสร็จมึงก็ไปเถอะ
เออ
อืม
ประเภทขี้ห่วง ห่วงทุกเรื่อง
เออ
ก็ดีมีแม่นะ ดีก็ไม่มีแม่นะคะ เดี๋ยวไม่มีแล้วก็จะมานั่งบ่นคิดถึงแม่ <laughs> อันนี้เราก็จะมาซอยกันนะ ซอยทุยนะคะ
บอกกับเขาว่าเออเดี๋ยววันนี้ไปซื้อไก่เดี๋ยวแวะตัดผมกันดีกว่าเขาว่าเออก็ไปเช้าเช้าสิได้ไม่ร้อน
อืม เช้าจะได้ไม่ร้อน
อาทิตย์หนึ่งฉันก็มาซื้อมันที
เดี๋ยว
ต้องตัว
อืมดี มีกี่ตัวหมา
สอง เลี้ยงตัวเดียวมันเดี๋ยว
เลี้ยงหมานะใจบุญนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไปอยู่บ้านของอื่นถ้ามันสองตัวมันยังมีเพื่อนอยู่มัน
อืม ถ้าถ้าตัวเดียวมันจะไป นี่ก็มีสองตัว
แล้วก็ให้กินข้าวก็ไม่ค่อยจะกินตัวเดียวอะ
เออ
ถ้าจะไปป้อนมันมันยังไม่กินเลย
อืม อันนี้เราก็จะมาซอยกันนะ
งอกช่างมันเดี๋ยวเราไปโกกเอา
อืม ใช่ เอา เอามีหางป่ะ
ไม่ต้องนะ
ไม่เอามีหางนะ ไม่มีหางแล้วก็ตัดเลย ดูนะคะ ตัดนี่เลย เอาแบบทุยๆแต่ว่านิดเดียว ไม่ต้องเอาหางแหลม
เออเอออย่างไงก็ได้
มันถ้ามัน ถ้ามันโกนเกินมันก็ไม่สวยไง
เออเออ
โอเค ก้มนิด อ่า เราก็ตัดตรงเลยฮะ นี่ โอเค แกงอะไรกินเราวันนี้
แกงเลียง บัวฟักทองกระเทียม
แกงเลียงดีสิ
ปลา
นี่ก็ได้ฟักทองมามันมัน อันนี้เราก็ยกมืออย่างนี้เลยนะคะ ยกมือสูงๆเลย เราก็เหมือนเขามีหางหน่อยตรงนั้นน่ะ นี่ ตัดให้นี่เลยฮะ ยกสูงสูง ตอนแรกก็ผมไม่แนะนำเขา ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยใจนี่หรอกหนาเดี๋ยวนี้หนามากต้องมาใช้ยี่ห้ออะไรนะ
มีเงิน
เออใช้ของดีเงิน ดีมากๆผมไม่เสีย
สิบสิบปีแล้วมั้งเนี่ย
ป้าโกกโกกกี่ครั้งก็ไม่เสียมีแต่ดีก็ดีนะ
ว่าด้วย อืม
เพราะมันไม่มีไม่ไม่มีสารเคมีไง อันนี้เราก็ยกนี้เลยนะฮะ สูงๆเลย เพราะหัวคุณพี่เขาแบนมาก กี่โมงเนี่ย
จะเก้าโมงแล้วมั้ง
ไม่ใช่มันเช้ามันยุ่งไง
เห็นบอกว่าฉันสายสายแล้วนะ
สายสายของเธอแต่เช้าของฉัน
อืม ของฉันเจ็ดโมงกว่าครับเขาก็กินข้าวแล้ว
คนแก่ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
แล้วก็ต้องกินยาไง
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดีแล้ว นะอันนี้เราก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะนี่ ได้บุญพระในบ้านนะ นี่เราก็ตัดนี้เราเกณฑ์นั้นไปรับเลยค่ะคุยสวยแล้วเนี่ยเออผม คุณพี่เขาค่อนข้างจะ หัวแบนมาก <laughs> อันนี้มาซอยอยู่ร้านเดียวเลยค่ะเห็นไหมคะนี่ก็ทุยสวยนะฮะ อันนี้เราก็ไล่อย่างนี้ได้หัวไก่ที่ลงถ้าถนัดนะถ้าไม่ถนัดก็อีกแบบ อันนี้ของ เราจะถนัดแบบนี้ อันนี้นั่นหน่อยลากลาก ผมมีหลายสี <laughs> ไฮไลท์ไฮไลท์
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกลับไปก็เป็นสีเดียวกันหมด
อืมใช่
แป๊บเดียวแหละ
อืมถูกใจอยู่ร้านเดียว
อ่าก็บอกว่าถ้าไม่ได้ตัดที่นี่ก็ไม่ตัด
อืม
ถ้ามันจะเป็นกระเซาะกระเซิง
คน เรารักเดียวใจเดียว อืมอันนี้ก็นี่เห็นไหมเรานี้ก็ตัดนี่เวลานั้นเขาก็เหน็บหูได้พอดีนะคะเนี่ยโอเค
อ่า
ผมน้อยแล้วก็ทำให้ดูผมเยอะได้ อันนั้นช่วงเหน็บข้างบนเราก็ต้องเอา สั้นขึ้นหน่อยเพราะว่าไม่งั้นเราเหน็บเราไม่สวยเป็นกระบังอันนี้เอาชั้นล่างกระบังข้างบนเราก็สอยนะฮะ ใต้แถบนี้ใช่ไหม แถบนี้
อ่าอ่าอ่า
โอเค
ขนาดที่ใช้ตั้งไหนมา
กำลังแกงอยู่ไงเสร็จแล้ว
แกงอะไรวะเนี่ย
แกงหอยแมงภู่
อร่อย
หอยแมงภู่กับไอ้นี่ใครก็มาขายนี่ลูกฟักทอง
แกงคั่ว
โอ้แกงคั่วเราก็ใส่แต่ที่นี่กินเป็นนมจืดนะนมจืดก็อร่อย ลองแกงนี่นี่นี่เสร็จแล้วนะคะข้างแล้วก็มาดูกันอีกข้างสวยแล้วทุยเห็นไหม รักเดียวใจเดียวแล้วก็เรื่องมากก็เลยต้องอยู่ร้านเดียวไปร้านอื่นไม่ได้
ทำให้ก็ไม่ดี เขาว่ามันก็หาว่า
อืม ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเรื่องมาก <laughs> เรื่องธรรมดาคนก็อย่าชอบสวย ต้องคนรู้ใจ อืมอันนี้เราก็นั่นเราก็ตัดนิดหน่อย
พอพูดก็ว่าพูดมาก
อืมไม่ได้หรอก
บอกเออพอละ
ไปดูข้างหน้าที่วัดก่อน
มันก็เข้ากัน
ไม่ใช่คนเราอยากสวยมันก็ต้องอยากสวยสิคะ อันนี้เท่ากันเราต้องวัดด้านหน้านะให้เท่ากันเนี่ยเดี๋ยวติ่งหูก็คือติ่งหูอันนี้ก็เหน็บเลยค่ะ
เนี่ย
เนี่ยเหน็บแล้วพอดี
ขนาดเน็ตอืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันนั่นเราก็เล็มนี้ได้ ให้มันเข้ากลมกลืนฮะ อืมแล้วก็ง่ายเห็นไหมอย่างนี้ เหน็บไปเลย
มาช่างนี้ไม่ ไม่เรื่องมากเพราะรู้กัน
รู้ใจกันแล้วซอยกันมายี่สิบปีแล้ว
เยปางแหละเป็นคนบอก
แต่ยายปางเขาหัวแบนไงเรามาซอยนี่ไง
อ่า บอกมึงไปเถอะอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
พูดแล้วก็คิดถึงนะนี่ด้านหน้าเราก็ยกนี้เลยยกเสยไปเลยเห็นไหมพอดีเลยค่ะ คิดถึงแกเหมือนกันนี่ อายุน้อยเกิน
ยังว่า
หลายโรค
แล้วแต่เขาคิดมา
เราขีดมันเนี่ย
เออ
คนเราเดี๋ยวนี้ อะไรมันก็ไม่แน่นอนชีวิต
เออ อืม
เอาทุกวันให้ดีที่สุด เอาตรงนี้มันหนาเราก็จะสับปลายนิดนึง เพราะเราไปตัดออกมันก็ดูไม่ดี นี่เราก็สับปลายนี้ให้มันบางให้มันคิ้ว เวลานั่นเสร็จมันก็พอดีเลยมาสวยพอดีเลยครับ ปลายหนาหน่อยก็เอาแค่ปลายพอ อันนี้ก็เสร็จเลยมาทรงทุยสวย ดูด้านหน้านี้ ร้านนี้ไม่ต้องกลัวร้านยาใจคนจน เห็นมาทุยสวยแล้วมั้ย
อืม
นี่เวลานั่นตรงนี้เดี๋ยวเราเซ็ตเป่านิดนึง เพราะแถวนี้เขาไม่เซ็ตไม่อะไรหรอก อ่าทางนี้เราก็เหน็บงี้โอเค
เบาหัวเลยเห็นไหม
เบาสิเพราะผมเยอะเหมือนกันนะป้า
อืม
มันก็ยาวเยอะ
เว้นวันสระอะ
ก็ใช่ผมก็สระบ่อยยาวไว
ไม่ใช่
อันนี้เราก็เป่า
สระแล้วมันสบายไง
ไอ้นาก็สระทุกวัน
แล้วก็สระง่าย สะบัดสองทีแห้งละ
อันนี้เราก็เซ็ต อืม เห็นไหมคุยสวยแล้วตอนแรกก็ หัวก็แบนมากคุณพี่แล้วก็เป่า
โอ้เขาบอกว่ากินเสร็จอะกินเสร็จเขาก็ให้นอนกินเสร็จก็ให้ก็นอนคนสมัยก่อน
<laughs> ใช่เขาพูด
เขาบอกไม่เหมือนสมัยนี้
เออใช่
อืม เขาบอกว่าถ้าเหมือนสมัยนี้เขาอดตายอะที่สมัยก่อนเนี่ย เออ
โอ้ใช่ก็ถึงบ่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนเออ เดี๋ยวก่อนนะ
เออเนี่ย มองเห็นข้าว
ป้ายแถบไหนว่าป้าลืม
นี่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 
โอเค อันนี้เราก็เหน็บ
เออ
นี่เราก็ป้ายนี้เหน็บ ถูกใจไหม
เออ
ถูกใจเขาค่ะ
เดี๋ยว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 เราก็ไปโกกแล้วก็เสร็จ
เออถูกใจเขาค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วไหมคะทรงทุยทุยสวยจากหัวแบนนะอันนี้มันเป็นไฮไลท์หน่อยมันขาวเดี๋ยวไปโกกก็พอดี
อ่า
เอาไงคะเสร็จแล้วค่ะ อืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
เออ
ผมงอกมันก็ดูขาวในประกบก็พอดี
เออ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เยอะเหมือนกันนะผมเนี่ยนะ
เยอะสิ
เจ๋งเฮ้
ห้าสิบบาทก็สวยได้นะคะร้านเนี้ยถูกใจไหมห้าสิบบาท
ก็มันไอ้นี่ไงมัน สระแล้วมันหนักหัว
คนสวยสาวโสด <laughs> เออโอเค